มิสแกรนด์ราชบุรี ชุด Floating Market of Siam ตลาดน้ำดำเนินสะดวก สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งเดียวในจังหวัดราชบุรี ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ด้วยภาพของตลาดลอยน้ำที่คลาคล่ำไปด้วยพ่อค้าแม่ขาย พายเรือนำสินค้ามาเร่ขายกันอย่างคึกคัก ถูกนำเสนอผ่านชุดประจำชาติสุดสร้างสรรค์ แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์และวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต ตัวชุดถูกออกแบบให้เป็นชุดไทยประยุกต์ นุ่งโจงห่มสไบ สวมใส่งอบไทยใบลาน ช่วยเพิ่มเสน่ห์กลิ่นอายของแม่ค้าชาวบ้าน ถูกตกแต่งด้วยอัญมณีสุดแวววาว เสมือนแสงทองที่ส่องกระทบผิวน้ำยามใกล้รุ่ง สะท้อนเรื่องราวในอดีตจนถึงปัจจุบัน ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยอันวิจิตรและงดงาม ออกแบบและตัดเย็บโดยร้านอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์